ตัดผมเองแต่เช้า อยู่เมืองนอก ต้องทำเองได้แทบทุกอย่าง พี่น้อง ผมยาว ตัดง่ายๆ เป็นทรงอยู่เด้ เอาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จับปลายผมให้เท่ากันแล้วก็หนีบ หนีบเท่ากันมันก็สไลด์เองแม่ค่ะพี่น้อง แค่นั้นล่ะ ง่ายๆ 3 ปีแล้ว ตัดเอง บางครั้งเนาะค่ะ สิเรียกว่าจั่งใดหัวพี่น้อง ถ้าเราไม่ยึดติด เฮ็ดแล้วมีความสุข บ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ได้ไปก้าวก่ายคนอื่นนะ ตัดผมเอง บ่ได้ไปยึดติดว่าฉันต้องเข้าร้านเสริมสวย ฉันต้องนั่นต้องนี่ อยู่เมืองไทยฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ลบตรงนั้นไป ลบความจำส่วนนั้นไป มันแพงคักติ จั่งบ่อยากไปตัด มันก็ ราคามันก็คูณ 3 คูณ 4 จากราคาบ้านเราอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเองได้ แล้วชีวิตที่นี่แบบว่า ความเสมอภาค สิทธิเท่าเทียม แล้วก็แค่การแต่งตัวที่สะอาดสะอ้าน ไม่รกรุงรัง สดใสมีชีวิตชีวา แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ จะพูดเรื่องสิทธิเท่าเทียม วันจันทร์ที่ผ่านมาพี่น้อง เป็นวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในสมาคมตีปิงปองเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะ 70 กว่าแล้ว เป็นสมาคมตีปิงปองนี่เป็นสมาคมของผู้สูงวัย วัยเกษียณ อายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป จั่งสิสามารถเข้าไปเป็นสมาชิกได้จั่งซี้นะคะ ทีนี้คนที่เป็น organize ถ้าบ้านเฮาก็สิเป็นผู้บริหารผู้จัดการทีมจั่งซี้เนาะ ที่นี่เขาจะเรียก organize เขาก็คุยกับสมาชิกอีกคนนึง ให้เขาทำเค้กจั่งซี้นะ เค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดหมู่ เพื่อนเนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้มาทุกนัดนะคะ ไปตีปิงปองเนี่ย บางที่เหมือนเราเนี่ย ถ้าไม่ว่างเราก็ไม่ไปจั่งซี้เนาะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้คุยข้อความว่า เออ วันนี้คุณจะมาไหม จั่งซี้เนาะ ถ้าซื้อเค้กไป ถ้าทำเค้กไปแล้วเพื่อนคนที่เป็นเจ้าของวันเกิดไม่มา ก็เพื่อนสมาชิกก็กินกันแบบสบายๆ ไหมคะ ทีนี้คนนั้นก็มาสาย พอถึงเวลาปุ๊บ organize ก็มาจัดโต๊ะ เอาเค้กวันเกิดมา คนเจ้าของวันเกิดก็ไม่รู้นะคะ เขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดตัวเอง โอเควันเกิดมา เขาก็ประกาศบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของลิซ่านะสินะลิซ่าก็โอ้ยแบบความตื่นเต้นไหมค่ะ ลิซ่าแบบดีใจมาก เขาดีใจมากเขาบอกเขาเซอร์ไพรส์มากเขาไม่เคยจัดงานวันเกิดเขาบอก สามีเขาเป็นหมอ แต่ว่าคนที่นี่เขา ใส่เงินมีวินัย ถ้าเขาไปเที่ยวเหมือน Lunee กับปีเตอร์ไปเที่ยวเนี่ยเราก็มีงบประมาณในส่วนนั้นที่จะไปเที่ยวเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตแบบ หรูหราฟูฟ้าอย่างสิบ่แม่นเด้พี่น้อง ทีนี้ เราเล่าถึงเขาตื่นเต้นเนาะ พอมา จัดโต๊ะจัดหยังสินะ เพื่อนอีกส่วนหนึ่งก็แบบว่า เชิญกันเปิดชวนกันเปิดฟอร์เต้นรำไหมค่ะ แบบว่า เหมือนกับปาร์ตี้เล็กๆสนุกสนานวันนั้นมีเพื่อนไป10 กว่าคน10 กว่าคนนี่ถือว่าหลายแล้วสำหรับสมาคมนี้นะคะ ทีนี้ แล้วคนที่ไปชวนเปิดฟอร์น่ะก็เป็นผู้หญิง ที่จะเน้นก็คือว่าเว้าเรื่องมื้อนี้ก็คือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะค่ะ เป็นการชี้ชัดบ่งชัดว่า สิทธิเท่าเทียม ผู้หญิงไปขอผู้ชายเต้นรำเขาก็บ่ได้รู้สึกว่าเอ้า ผู้คือเก่งแต่คือหยังแถงสินะสิทธิเท่าเทียมเขาก็ลุกเขาก็ถามกันว่าเธอเต้นรำเป็นไหมพอบอกเต้นเป็นเขาก็ ชวนกันไปเต้นรำอยู่เขาก็เลื่อนโต๊ะตีปิงปองออกไปชิดผนัง คือทำง่ายๆแต่เป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบมีคุณค่ามากไหมคะขนาดเฮาว่าเป็นเจ้าของวันเกิดเฮายังรู้สึกแบบซาบซึ้งใจนำหมู่น้องสินะ ทีนี้ คนหนึ่งเขาก็เปิดเพลงเต้นรำไหมคะ บ้านเฮาก็เต้นลีลาศเนาะจังหวะอัน ที่คนสูงวัยจะเต้นรำได้ไหมคะ พี่น้อง คนที่เต้นรำเป็นเขาก็ชวนกันออกไปเต้นรำ มันเป็นอะไรที่ เป็นเรื่องเป็นเล็กน้อยแต่ว่าเป็นความซาบซึ้งใจเป็นสังคมที่อันนี้ชื่นชมจริงๆนะคะ เขาก็ไม่ได้แบบว่าไปมาหาสู่กัน บ้านเราสังคมเพื่อนเฮานี่เนาะถ้าไม่ใช่เพื่อนรักจริงๆไปมาหาสู่กันคบกันแบบจริงจังแบบเพื่อนนั่นสินะก็จะไม่มีการทำให้กันแบบนี้แต่ว่าคนที่นี่เห็นอยู่บ่อยๆก็คือ การให้ ให้แบบไม่มุ่งหวัง ให้แบบแต่ไม่ใช่ว่าจะให้แบบมีคุณมูลค่ามากนะคะ คนที่นี่แค่กล่าวคำว่า Happy Birthday เล็กๆน้อยๆหรือวันพิเศษเขาก็ส่งการ์ดอวยพรให้กันให้ยังเสร็จ เขาก็ซาบซึ้งใจคักแล้วพี่น้อง สิ่งที่ให้กัน ให้ออกมาจากใจแต่ว่าบ่ได้แบบว่า ต้องมุ่งหวังว่าฉันจะต้องได้กลับคืนมากับพ่อแม่นแบบนั้น พี่น้องเรื่องนี้เรื่องจริงนะคะ พูดไม่ได้สร้างภาพไม่ได้เป็นคอนเทนต์ แล้ว ตัวเราเองก็ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็แบบซาบซึ้งใจไปนำเขาสิไหมคะแฟนฉันกะไปเต้นรำกับหมู่สิไหม ออกไปเต้นรำสิไหมคะ แค่นั้นละช่วงเวลาสั้นๆประมาณ10นาทีที่ออกไปเต้นรำนะคะ หลังจากนั้นก็คนเจ้าของวันเกิดเขาก็ ตัดเค้กวันเกิดให้หมู่ แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน แล้วเราก็กินชากาแฟ ซึ่งการดื่มชากาแฟ เป็นประเพณีของคนออสเตรเลีย ที่แบบเวลาเขาจะคุยกันหรืออะไรเสียหรือแม้กระทั่งเพื่อนมาที่บ้าน อย่างแรกที่เราจะเสิร์ฟก็คือถามเขาว่าเขาจะจิบชาไหม ชากาแฟบ่ เราก็จะมีขนมมีของว่างกินกับชากาแฟแล้วนั่งคุยกัน พี่น้องเป็นถึงว่า คนที่ จะมาออสเตรเลียเนาะ ประเพณีการดื่มชากาแฟเนี่ยเป็นการที่ เพื่อนฝูงพบปะพูดคุย เขาจิบกาแฟเขาก็คุยกันไป เขาคุยกัน แทบทุกเรื่อง แต่ว่าการพูดคุยจะบ่แม่นแบบว่าเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ไปคิดแทนเขาคือบ่จังซั่นคือบ่จังซี่ อย่างนั้นนะอย่างนี้นะ ไม่มี มีแต่นั่งคุยกันเขาคนฟังเขาก็ฟัง คนนี้เขาก็จะเล่าเรื่อง บางคนอยู่ที่สไตล์ของคน บางคนก็เว้าเรื่องครอบครัวเจ้าของ คนฟังก็เออเนาะเออเนาะ Lunee กับปีเตอร์เวลาไปฟังเพื่อนคุย เราจะไม่เก็บเรื่องที่เพื่อนคุยเนี่ยกลับมาบ้าน ฟังแล้วแล้วไป ฟังแล้วถิ่ม แต่การฟังน่ะฟังอย่างมีอรรถรสเป็นคู่สนทนาที่เป็นผู้ฟังที่ดี เราพูดไม่เก่งเราก็เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็แล้วไป มันเลยไม่มีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจ มันมีแต่เรื่องเฮ็ดให้จิตใจสดชื่นเบิกบานไหมคะพี่น้อง การที่เราไม่เก็บ เอาสิ่ง เหตุการณ์ข้างนอก กลับมาบ้านนำสมองไม่ได้เก็บบันทึก สิ่งที่แบบว่ามันเรารู้สึกแย่นะ เรารู้สึกนู่นนี่นั่นนางสิหดหู่นางสิเนี่ย เราไม่เป็น เขามาเก็บมา บางคนเขาก็จะพูดเออพี่สาวเขาเป็นโรคหลงหลงลืมลืมแล้วนะยังสินะ เออเขาไปเดินออกกำลังกายแล้วหายไปก็ต้องแจ้งตำรวจตำรวจก็จะส่งข้อความหาทุกเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในพื้นที่อย่าง เป็นสิทธิ์เลยนะคะ เป็นสิทธิ์ของตำรวจเลยที่จะสามารถส่งข้อความแจ้งคนหาย เขาหายไปอยู่บริเวณเขตพื้นที่นี่เด้อพวกเธอเห็นบ่ หมาหายหรือหยังก็ตามพี่น้อง ตำรวจจะส่งข้อความหาเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ใกล้เคียง Lunee ก็สิได้รับบ่อยๆตะกี้บ่เข้าใจตะกี้คิดว่าเป็นสแกมเมอร์ปลอมตัวเป็นตำรวจส่งข้อความมาเขาคือมีสิทธิ์ส่งข้อความมาหาฉันจังซั่นสิแฟนว่าเขามีสิทธิ์ตามกฎหมาย ถ้าเราเห็นเราก็ ให้ความร่วมมือโดยการแจ้งไปว่าคุณเห็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ เขาเช็คได้แม้กระทั่งว่าฉันนี่ เดินทางนี่ ข้ามสะพานวินแดงช่วงเวลาเท่านี้คนหายอยู่บริเวณนี้เธอเห็นบ่ ข้อความเป็นแบบนั้นเลยนะคะ พี่น้องคะ <laughs> นี่คือความทันสมัยของเขา <laughs> บอกข้าวเดียวกับ40 นาทีแล้วพี่น้องคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ